นี่นี่ครับ อือหือ มัวเปลี่ยนเป้าไปเปลี่ยนเป้ามาทำไมวะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งนะครับผม วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปดูหุ่นสาย support ยิงไกลกัน นั่นก็คือฮอกนี่เองครับผมฮอกผู้เลือดน้อยมากๆเลยครับผม ตอนนี้เลือดเวลสิบสองอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพัน เท่านั้นนะครับ โดน shell ระเบิด สองสาม ทีก็ตายแล้วนะเนาะ ผมเลยเลือกชุดปืนนี้ครับผม เลือกปืน Hornet และก็ Magneta ครับผม Hornet ของผม เวลสิบเขียวกับเจ็ดเขียวเองนะครับ เวลสิบจะอยู่ที่นัดละสามเอ้ย หกพันสามร้อยเก้าสิบ แล้วก็เวลเจ็ดเขียวนะครับจะอยู่ที่ หกพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งไม่ต่างกันเท่าไหร่เลย ส่วน Magneta นะครับผม เวลสี่เขียวทั้งคู่เลยครับ นัดละ หนึ่งพันหกร้อย ครับผม ซึ่ง Hornet เนี่ย เอ้ย Magneta เนี่ย เวลสิบสองขาวนะครับผม มันก็จะแรงกว่าไอตัว Shredder เวลสิบสองเขียวแล้วอ่า ซึ่งแรงกว่าพอสมควรเลยนะครับผม ผมเลยเปลี่ยนจาก Shredder มาเป็น Magneta แทนครับผม และระยะทั้งสองปืนนี้ก็ หกร้อย เมตรเข้ากันมากๆกันเลย สวยงามเลยครับผม นี่ดู แต่ผมเปลี่ยนสีให้ดูก่อน นี่ครับ original เลย แล้วก็สีดำครับเมื่อกี้ สีโทมครับผม ทูม นะ ไม่ work ผมไม่มีด้วยแหละ แล้วก็นี่ครับผม อีบอลครับ แล้วก็ตัว Lancer สีแดง โห มันรุนแรง มันเห็นชัดไปเนี่ย ผมตอนแรกผมใช้สีแดง รู้สึกว่าผมโดนยิงบ่อยมาก แสดงว่ามันมันเห็นแต่ไกลไง ผมก็เลยเลือกใช้สีดำดีกว่าครับผม เนียนๆไปกับฉากหน่อย ไม่ค่อยเด่นมากครับผม สีแดงโคตรเด่นโดนยิงบ่อยมาก อ่า แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับผม อ่า นี่ก่อนเลย นี่ครับผม พลขับผมใช้ตัวเอลิก้าครับ ซึ่งมันไม่สามารถใช้ตรง skill ได้นะ ผมดันตั้งแต่ผมยังไม่มีตัวพลขับโรเจอร์ หรือพลขับไอ้ไอ้อะไรนะ ที่หน้าผีครับผม ผมยังไม่มีเลย ผมก็เลยเอาตัวนี้ที่ผมมีก่อนครับผม ซึ่งมังกรผมมีหยางมาแทนตัวนี้ ผมก็เลยเอาตัวนี้มาใส่ฮอกแทน นี่ครับผม skill ของน้องตามนี้เลย อ่า นี่แหละครับผม แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับเพื่อนๆว่า Hawk Hornet สาย support เนี่ย มันจะทำงานดีหรือเปล่า มันจะอยู่รอดได้นานไหมในเกมอันโหดร้าย โอเคครับผม ไปดูกันเลย yes ต่อไปนะครับผมนี่ครับ ลงฮอกแล้ว ลงฮอกเดี๋ยวผมจะไปช่วยยิงนิดนึง <laughs> นิดเดียว นิดเดียวพอ เอ้ย ซอครับผม แคนซอมาทางนี้ ว้าว มาสองตัวด้วย เอาตัวที่มันยิงเข้าก่อนครับผม เจาะโล่ อย่าไว้ใจโล่ไงจ๊ะ คิวนี่ครับ dot effect ครับผม ฆ่าด้วย dot ครับ โอเค ติดพิษไปตายครับผม แม้ว่าโล่จะขึ้นแต่ดอทก็ยังทำงานต่อไป สุดยอด อันนี้เป็นเซตที่ลงตัวกับฮอกผมมากๆเลยนะ ค่อนข้างจะโอเคกับชุดนี้มากๆเลยครับผม เพราะว่าได้ทั้งไกลแล้วก็ได้ทั้งความแรง แน่เนียนเนียนเนียน โดนล็อกเซโดนล็อกเซอ้าวโล่โล่หรอกขอนิดนึงก็ได้อะ <laughs> อุ้ยเสากลางเสียอีกแล้ว อะไรแหวะ นี่ครับผมฮอกบินมาแล้ว ดูด้วยก่อนเลยอ้าวอ้าวอ้าวดูดอ่าครับผมน้ำมันจะหมดแล้วครับผมลงลง ตัวอะไรเนี่ยเชลเหรอ โล่มาอีกแล้วนี่มีโนเดนมาช่วยครับผม ช่วยพี่หมึกก่อน เรียบร้อย เดี๋ยวรอลัสแตนจบแป๊บนึง ป้าป้าป้าปิดโล่โธ โอ้ยมีมังกรมาครับผมแต่ว่าไม่น่าใช่ปัญหานะเพราะว่ามันก็ เลื่อนเหลืออยู่กับผีแล้วเพื่อนเราโคตรเยอะมาตอนนี้นะครับผมเราสามารถไปช่วยค้ำเสาได้แล้วครับผม นี่ครับผมฮอกบินอยู่ก็เข้าเลือดเข้าเนื้อเหมือนกันนะครับผมเชลเห็นไหมเนี่ย dot effect มันเข้าเนื้อไงความต้านทานไม่มีผลครับเหมือนจะหลดไฟเลย โอ้ยล็อกตัวนี่ครับล็อกไว้ก่อนล็อกไว้ก่อนล็อกไม่ทันครับ เราต้อง หายตัวจ้าหวังว่าคงจะลงตรงนะ ป้าป้าบไม่โดนครับเฮ้ยฝั่งบ้านฝั่งนู้นมาแล้ว ล็อกไว้ก่อนล็อกไว้ก่อนนี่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 โอ้โหเขาควบเลย ยังไม่ไปครับยังไม่ไปกันนี่ครับโดนแล้วก็เปรี้ยวแล้วเกิน ว้าว เสร็จครับผม <laughs> ทำไมยืนมองตาแป๋วเลย เออเออตัวอะไรวะตัวอะไรวะตัวอะไรวะ โอเคเคลียร์ครับผมชาวบ้านเราโอ้ยติดติดอะไรเนี่ยโอ้ยเนินเริ่มเลย โอเคเราขึ้นแล้ว กระทิงมาครับผมเราดูกระทิงไว้ก่อนเลยดีกว่าล็อกไว้ก่อนกระทิงน้อยไปเลยด้วยไปเลยโอ้โหสองตัว ล็อกไปเลยไว้ก่อนครับผมไม่ไหวจริงๆนะตอนนี้ บ้าไปแล้ว เอาไปเลียก่อนไปเลียก่อนป้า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 ปิดร้านก็สู้ไปก่อนครับ อุ้ยหลบหลบ มันมาแล้วมันมาแล้วโอ้ยเห็น มีทั้งหมึกทั้งอะไรมาเยอะเลยเนาะ นี่ครับผมดูส่องไกลก่อน ป้าป้าว้าวนี่กระทิงครับกระทิงกระทิง โอเค เกือบจะโดนล็อกนะกระทิงอ่ะ นี่ครับผมต้องล็อกมาก่อนนี่ปึ๊บเรียบร้อยล็อกเรียบร้อยนี่ไอ้หมึกครับหมึก ไม่โดนไม่โดน โอ้โอ ต้องลงมาแล้ว ไว้ติด โอเคคิวไปครับผม เดี๋ยวเราจะช่วยเสาเสาเสาสี่เสาไม่ไหวนะ โอ้ยล็อกไว้ก่อนครับผม ผมบินให้ติดผนังอ่าแล้วเราก็สามารถยิงได้เตี้ยๆ โอเคเรียบร้อยเจาะเกาะครับ โนเดนก่อนไหนล็อกไม่ได้จับเป้าตัวไหนเนี่ยโอ้โห เรียบร้อยครับ เราจะเข้าไปเอาเสากลางไหวไหมอ่ะ โอ้ยเสี่ยงสูงมากๆอุ้ยตัวแดงชลังก้าแน่ๆแล้วไอ้ตัวนี้ โอ้ช้าเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ถ้าผมเข้าไปได้นะผมก็จะแบบน่าจะได้เสาอยู่ ตัวนี้ก่อนเลยครับล็อกไว้ล็อกไว้ โอ้มีหมอมาช่วยก็เจาะไปสิ โอ้ยอึดมากเลยครับผมเพราะว่าอาจจะมีปลาหมึกอยู่ข้างหลังนะเนาะ ตรงนี้ครับเสาบ้านเราถูกบุกหนักมากๆเลย เฮ้ย ช่วยเพื่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอเคชลังก้าครับโอ้ย โอ้ย โอ้ยนู่นเยอะแยะหมดเลย ล็อกไว้ก่อนล็อกไว้ก่อนล็อกไว้ก่อน โอเคครับชลังก้าไม่รู้ว่าจะมันใส่แดงไปหรือยังนะ ไม่แน่ใจว่าจะใส่แดงผมหรือเปล่า โอเคช่วยกันครับรวมพลังดูดชลังก้าครับผม นี่เลยโอเคได้ตัวนึงครับล็อกไว้แล้ว เอาจัดการมันยิงกันไป Hornet Hornet อึอึอึ yes Titan Slayer ไอหมอด้วนนี่เอง ล็อกไว้ก่อนเลยครับผมเดี๋ยวผมว่าพอผมมี skill บินแล้วเดี๋ยวผมก็จะบินเข้าเสากลางแล้ว น่าจะพอได้อยู่นะ ปื๊ดครับผม ดูเข้าไปเรียบร้อยครับ เพิ่ม damage ใช่ไหมด้วยผมต้องสละชีพแล้วล่ะอันนี้ผมคือกะมาแบบ มาเก็บโดยเฉพาะเลย โอเคครับผม ผมตายแน่ๆเลย ไม่รอดครับผมแต่ผมต้องเปลี่ยนเสาเรียบร้อยแล้ว โอ้ยโอ้ยเสร็จเลยครับ Hawk Hornet ครับผมสายไกลครับผมคอย support เพื่อนๆเรา ไหนเอ่ยไหนเอ่ย นี่นี่เจาะโล่ด้วยมีโล่อย่ามั่นใจในโล่ครับผม เรียบร้อยไป ต่อไปครับไปช่วยไหนดี รอ Hornet reload สิบสองวิอาจจะนานนิดนึงนะครับผมแต่ว่า damage ที่ได้มาก็คุ้มค่ากับการรอคอยนะครับผม โอ้โหเสากลางหนักหน่วงมากครับผม โอ้ยมีโล่แล้วโอ้ยต้องลงแล้วมันเขาเห็นแล้วเขาเขาแบบเขาจัดการฮอกเขาเล็งฮอกแล้วเนี่ย ต่อไปนะครับมาช่วยเสากลาง ล็อกไว้ล็อกไว้นี่นี่เชลเชล โอเค นี่ครับผมต้อง เราต้องคอยยิงตัวแบบไกลๆให้ด้วยนะเนี่ย ตรงนู้นห้าร้อยเมตรน่าจะพอได้อยู่ครับผม เน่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 ครับผมหัวร้อนเลยฮอกอ่ะ <laughs> ครับฮอกบินครึ่งทางครับผมก็ขึ้นครับ เขาลงเราก็ยังดูเขาอยู่ นี่ไงล่ะจ๊ะ ว้ายหกร้อยครับผมหนีก่อนจรวดน้ำแข็งเขาโคตรแรงเลย อ่ะเธอโว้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  นี่ครับโอ้โหดูฮาเดสฮาเดสโอ้ย double kill แต่สาวเราก็จะเสียแล้ว <laughs> ผมก็จะตายละ โอ้โอโอ้โอโอ้โอโอโรจิครับโอ้ยหายตัวเสร็จเลยน้ำแข็งด้วยเรียบร้อยครับใช้ Hawk Hornet แล้ว หงุดหงิดแล้วไม่ช่วยแล้วเพื่อน <laughs> นี่นี่ครับเราช่วยไกลๆได้ครับเจาะโล่ครับผม ว้าว โอ้ยลาวานามันหายตัวได้ไงเลย มันเลยกำจัดพิษที่ Hornet ออกไปหมดครับผม นี่ครับดูจวดโอ้ย ตัวอะไรตัวอะไรครับผมป้าบป้าบป้าบ คิว <laughs> ว้าวโอเคครับลาวานาติดร้านแล้ว แต่ว่ามันก็สามารถมาเกิดได้ไง โอ้ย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 เสาแดงแล้ว เสาแดงแล้วมันก็เกิดได้นะแล้วมันก็ จะโอเค อ่าอ่าอ่าโอเคครับผมบินช่วยเพื่อนก่อน อุ้ยหายตัวนานมากเลยตัวอะไรเนี่ย วาบวาบโอ้เสร็จเลย เสร็จแล้วครับผมฮอกผม ไม่น่าจะอยู่รอดแล้ว โอ้ double kill อุ้ยเฮ้ยอุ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 ้ยเป็นเรือเป็นเรือ เราก็หย่อนแล้วก่อนโอเคครับเสาเปลี่ยนก็สบายใจหน่อยนะ วาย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 ไม่เอาสิหนีหนีหนี ว้าว ต้องบินก่อนครับผม มาเป็นเรือเป็นเรือดิวะ อึดแค่ไหนก็แพ้รุมครับผมนี่เจาะโล่เจาะโล่ โอ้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 เชลมาช่วยเสร็จแน่ๆเลย เรานะเสร็จ <laughs> มาครับผมมาดู Hornet กันเจาะโล่อ้อยโล่มาเร็วมาก ต่อครับต่อต่ออิชอิชอิชอุ้ย มามาครับนี่เราอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะ เสร็จไหมเสร็จไหม เสร็จไปหนึ่งครับผม โอ้ยหมอด้วนมาอีกครับล็อกหมอด้วนไว้ก่อนเลย โอเค โอ้ยตอนนี้เรามาลุมอยู่เสานี้เยอะไหมเนี่ย เสาอื่นเฮ้ยเริ่มมาบ้านกันแล้วอะ แย่แย่แย่ครับผม แผนแผนนี้รู้สึกว่าเราจะเทมาฝั่งเดียวกันหมดจนทำให้เสาอื่นๆเป็นจุดอ่อนเลยครับผม อ่าโลเชลแตกแล้วใช่ไหมเนี่ย อุ้ยมันเขาเกิดได้สามตัวแล้วเราไปเสาอื่นโดยไม่ต้องคิดเลยครับผม สามตัว หรือเปล่าสอง ว้า ผมบินก่อนละ แล้วก็ล็อกไว้ โอเค แหมอะไร ล็อกครับล็อกโอเคครับล็อกไว้เรียบร้อยแล้วเฮ้ยเชลมาครับผม มาดูกัน เฮ้ยเฮ้ยปืนเราไกลนะนาย <laughs> โอเค นู่นนู่นครับผมตัวไกลๆตัวไกลๆนี่นี่ครับหืมคูณหกร้อยมันยิงแบบ แรงมันมาก อ่ะเสาขวาเราได้อยู่ ตัวถ้าเกิดเสากลางนี่นะ ว้าวเจาะโล่เจาะโล่อ้าอย่ามั่นใจในโล่ไอ้ yes โอเค เสาซ้ายเราจะได้ไหมอ่ะ ผมต้องบินช่วยยิงกับเพื่อนหน่อยครับผม แต่อย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายครับรอให้เสาเปลี่ยนก่อนแล้วค่อยยิงให้ตาย โอเคน่าจะพอได้อยู่ มาเด้มาเด้ก็มาเลยครับก็มาเลยครับ โอ้ double kill ล็อกไปแล้วอาเธอร์ อุ้ยทางก้านี่หว่าไม่ใช่อาเธอร์ไม่ถึงจ้ะ ปืนเขาหกร้อยจ้ะ ล็อกไปแล้วครับผม เราก็ยิงชลังก้าก่อนเลยตัวปัญหามากๆอ่ะ <laughs> โอ้ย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  ด่านไกลๆอย่างนี้ปืนไกลๆก็ได้เปรียบนิดหน่อยนะครับผม ล็อกปลาหมึกไอ้ล็อกไอ้แมงมุมก่อนเลยปลาหมึกเลยล่ะ ว้าเข้าเยอะนะเนี่ยเข้าเนื้อนะเนี่ย แต่มันชักจะใกล้ไปแล้วครับผม เกลก็จะมาสมทบอีกตัวหนึ่ง โอ้ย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 ล็อกไปแล้วล็อกไปแล้วเพิ่ม damage เข้าไป จะเป็นรอดยังไงเราสองตัวนะจ๊ะ นี่ครับเดี๋ยวรอเกลลง เฮ้ยมีมีคนลงมามีตัวลงมา ตัวอะไรเนี่ย โลกิเหรอ ว้าป้าป้าโอ้ยเรียบร้อย เฮ้ยแมงป่องเหรออ๋อหมอหมอหมอครับเมนเดอร์เมนเดอร์ โว้มีมิงด้วย มาครับผมบินได้พอดีเลยเพิ่ม damage ว้าวหมิงน้อย สุดยอดไอ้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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขอลงก่อน โอ้ ตัวอะไรเนี่ย โอ้ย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 หูยเสร็จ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 ตาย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 ผม โอ้ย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 หัวระเบิดอีก เฮ้ย เฮ้ยขอเขาอยู่อีกหน่อยดิไอ้หมึกไอ้หมึกครับผม น่าน่าหนีหนีหนีครับผมหนีแล้วหนีแล้ว ดูเมนเดอร์ครับผมดูเข้าไป ไอ้เคล เรียบร้อยผมอะเรียบร้อยแล้วถึงพื้นไหมเนี่ยถึง ว้าวรอดครับได้เสา เฮ้ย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 อืม ลองลงฮอกครับผมผมจะเล่น support นะครับ ดูกันว่าฮอกผมจะอยู่รอดได้ไหมจะช่วยเกมได้ขนาดไหนนะครับผมในด่านไกลๆและยืนยิง support จากไกลๆแบบนี้นะครับผม ขอเป็น supporter นะ โอเค หาตัวที่ไม่ค่อยมีลาก่อน <laughs> ฮ่าฮ่าตัวนู้นอะไรเนี่ย เออเออเออ นี่ครับผม ไม่ได้แล้วไม่ได้เคลียร์เคลียร์กระสุนเลยครับ แหมไม่ทันไม่ทัน นี่นี่นี่โอ้เพื่อนเราบูมากอ่ะสุดยอดเลยครับ ตอนนี้เสากลางได้นะครับกำลังจะไปเสาบ้านแล้ว นี่นี่ครับอือหือ มัวเปลี่ยนเป้าไปเปลี่ยนเป้ามาทำไมวะ เจาะเกาะครับอ้าวเหลือสุนัขเดียวโธ่ ไปครับนี่ขึ้นช่วยเพื่อนก่อนครับมิเชลมันมาทะลวงบ้านเลยนะเนี่ย โอเค ล็อกไว้แล้วครับผม โอเคครับเราช่วยยิงทีให้ติดร้ายก่อน เรียบร้อยติดร้ายแล้ว นี่ครับหมอด้วนนะหมอด้วนเสากลางครับล็อกไว้แล้วมีโล่มีโล่หายตัวด้วย ไม่ถึงไม่ถึงครับผม อ่ะมีโล่มาอีกอือหือโล่ทีทีเลย นี่ครับตอนนี้เราสามเสาอยู่นะ สามเสาอยู่นะ ให้เจาะโล่ครับ น่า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 นะครับผม มั่นใจในโล่มากก็จะเสียได้นะครับผม ดีแล้ว ปื๊ดดูครับ หวบหวบตัวอะไรตัวอะไรเนี่ยตัวนี้ โอเคติดล้าไปก่อน เรียบร้อยครับเคลียร์ไม่เคลียร์สิเสากลางเสากลางเรา เคียวฮ่านี่ครับผม sniper เราต้องแบบคอยแอบส่องอย่างนี้เลย แต่ถ้าเกิดถูกบุกมาใกล้ก็ก็เงิบ <laughs> เงิบแน่นอนจ้ะโอ้โหเป็นป่องมายิงเพื่อนเรา ว้าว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 อ้าวไปแล้วครับผม นู้นครับอีกร้อยยี่สิบเมตรหกร้อยยี่สิบเมตรได้แล้วเข้าระยะแล้วครับ หัวเชลเชลครับผม เชลเสากลางนี่เราช่วยนี่ก่อนโอ้โหเพื่อนเราเละเทะเละเทะ ล็อกไว้ก่อนเลยล็อกไว้ก่อนเลย ล่อนไปก็ล่อนมาจะหลดไฟครับต้องล่อนครับเจอจะหลดไฟ แต่ผมโดนน้ำแข็งด้วยนี่แหละ หมดร้านเมื่อไหร่เสร็จที่นะจ๊ะเฮ้ยเฮ้ยมึงปองมาโอ้ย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  โอ้ยติดร้านเลยอ่ะ โอ้ยเสร็จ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 ไอ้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 เรียบร้อย เอาละครับเพื่อนเป็นยังไงกันบ้างครับผม กับ Hawk Hornet ของเรา ทำงานดีมากๆเลยใช่ไหม ใช่ครับผมนะพูดเองเออเองใช่ครับผม Hawk Hornet ของผมนี่มันเป็นตัว support จริงๆนะ ผมรู้สึกว่ามันเป็นชุดที่ลงตัวมากๆเลยนะครับผม ในระยะหกร้อยเนี่ยทั้งแมกเนต้านะครับผมทั้งทั้งที่ยังไม่ตันเลยนะ เนี่ยปืนแมกเนต้าผมกับเวลสี่เขียวทั้งสองอันเลยแล้วก็ Hornet เวลสิบเขียวกับเจ็ดเขียวเท่านั้นเองครับผมยังไม่ตันสิบสองเขียวด้วยนะ อืมมันซึ่งมันทำงานได้แบบสุดยอดมากๆเลยครับผมแล้วต้องคู่กับโมดูลเจาะโล่ด้วยครับเพราะว่าหุ่นบางตัวเนี้ยตอนนี้หุ่นโล่ใช้ชิปโล่เยอะครับ เราก็เลยต้องมีโมดูลเจาะโล่เอาไว้ซึ่งยิงจากระยะไกลได้หกร้อยอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าปืนส่วนมากนะที่ใช้กันเนี่ย ก็จะใช้ที่ระยะห้าร้อยกันซะส่วนมากเนาะเราก็ยิงหกร้อยเราก็จะได้ระยะร้อยหนึ่ง นะแล้วเพื่อนๆล่ะครับผมคิดว่า Hawk Hornet Magneta เนี่ย มันเป็นยังไงบ้างครับผมมันเหมาะสมกันไหมที่จะติดปืนสองชนิดนี้บน Hawk ของเราอ่าอันนี้สามารถเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้นะครับผมถ้าเพื่อนๆไม่ใช่สายบู๊มากแต่ว่าเป็นสาย support สายยิงไกลอย่างนี้คอยเก็บคอยช่วยเพื่อนอะไรอย่างนี้ก็แนะนำชุดนี้เลยนะครับผม Hornet Magneta ครับผมดีจริงครับผม ส่วนสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายเย้สุดยอด Hornet Magneta